มีสายแร่พุ่งปิ้งพุ่งปิ้งด้วย <laughs> นิวนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกที่โรงแรมนะคะ ที่เราทำการจองไว้ สายนี้คือแบบแอร์เขาแบบว่าตรงมาตรงนี้ก็เลยเป็นสายแบบว่าสายโคมไฟค่ะ สวยเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม เป็นโรงแรมประจำของเราเลยนะคะ ที่มาพักตั้งแต่น้ำริน ได้ขวบ2ขวบนะคะ ก็คือที่โรงแรมฮาร์ดร็อกค่ะ เรามาพักอยู่ที่นี่นะคะ อุ้ยรำคาญ เดี๋ยวขยับถาดผลไม้แป๊บนึงจะได้ไม่ต้องเห็น อะไรอะ สายของโคมไฟที่แบบพุ่งพริ้งพุ่งพริ้งบินไปบินมาเนาะ ก็คือเรามาพักกันที่นี่ตั้งแต่น้ำรินอายุได้1ปี2ปีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือทางโรงแรมเขามีระบบแล้วเขาก็มี memory จำได้ว่าเราเป็นลูกค้าประจำ ซึ่งปีนี้อย่างที่นิวแจ้งไว้คือปกติเราจะจองเป็นห้อง Family ก็คือเตียง2ชั้นเป็นห้องแบบสำหรับครอบครัวนะคะ แต่ว่าพี่ธารากอนโตเป็นหนุ่มแล้ว น้องน้ำรินเขาก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ ก็เลย ตัดสินใจเช่าห้องใหญ่แบบจองห้องใหญ่ที่แบบเป็นห้องส่วนตัวของใครของมันนะคะ ซึ่งเด็กๆรู้สึกประทับใจมาก นิวก็รู้สึกประทับใจในการ เตรียมแล้วก็ เซอร์ไพรส์ให้กับเรานะคะ ทางโรงแรมคือเขาจำนิวได้แล้วก็มี manager คนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ที่นี่โหนานมาก ซึ่งเขาก็พอเห็นหน้านิวเขาก็แบบโอ้กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดแต่ด้วยว่ามาตรการโควิดของที่นี่นะคะเขายังใส่หน้ากากใส่ถุงมืออยู่ก็บอกคุณน้ำอ้อยเรามาแบบว่าชนศอกกันแล้วก็แบบทักทายกันแบบว่า ตามแบบต้องอยู่ในกฎเกณฑ์เนาะซึ่งเขาน่ารักมากคือคิดถึงกันมากอยากจะกอดกันมากแต่ก็แบบว่าต้องยังไงต้องตามน้ำตามกฎเกณฑ์ของที่นี่นะคะในมาตรการของโควิดแต่ว่าลูกค้าเนี่ยคือชิลๆค่ะแต่ว่าพนักงานที่นี่ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากบ้างนะคะโดยเฉพาะที่ reception เขาก็สวมหน้ากากกัน สรุปเดี๋ยวก็วนกลับมานิวก็เดินทางจากที่ Koh Phangan นะคะ Koh Phangan แล้วก็มา เดินทางโดยสารโดยเรือนะคะแล้วก็มาลงที่เกาะสมุยพอลงที่เกาะสมุยปุ๊บรถเขาก็รอรับเรานะคะไปส่งที่สนามบินพอมาถึงสนามบินที่ เกาะสมุยนะคะสนามบินที่สมุยนะคะก็เราก็รออยู่นั่นประมาณชั่วโมงครึ่งก็มีร้านค้าทุกอย่างคือแบบว่าไม่มีกฎเกณฑ์บังคับในการใส่หน้ากากนะคะการเช็คอินเข้าไปแล้วก็ทำการเช็คอินแบบออนไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือไปถึงก็ส่งกระเป๋าแล้วก็ยื่น ตั๋วพาสปอร์ตให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ผ่านฉลุยค่ะเข้าไปใน gate เพื่อรอเวลาเครื่อง ขึ้นเวลาเครื่องขึ้นนะคะซึ่งเราก็นั่งรอกันอยู่นั้นประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ความรู้สึกก็ไม่ได้นานอะไรนะคะเพราะว่าด้วยความที่อากาศดีบริเวณร้านค้าก็คือแบบชิลๆสบายๆนักท่องเที่ยวก็ไม่แออัดมากและอีกอย่างหนึ่ง รอบนี้เราเดินทางโดย การที่ขึ้นเครื่องบินของสายการบิน Bangkok Airways นะคะ ตรงมายังสนามบินInternational งูเห่า เขาเรียก ชื่ออะไรอ่ะ งู สนามบินงูเห่าหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ของที่พัทยานะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับนิวแล้วก็เด็กๆนะคะ แต่คุณซีเจเขาเคยขึ้นแล้วก็บอกว่าก่อนหน้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการแบบว่าบุกเบิกแบบว่าดูแบบ กว้างขวางแบบเป็นจิตจัดลักษณะแบบนี้ แต่คือรอบนี้คือใหญ่มากนะคะ ก็หนองงูเห่า สนามบินหนองงูเห่านะคะ ซึ่งเป็นในเขตของทหาร เราไม่สามารถบันทึกภาพได้เขาสั่งห้ามนะคะ เราก็ไปลงที่นั่นแล้วก็มีรถแท็กซี่นะคะ รถไม่ใช่รถแท็กซี่แต่รถของที่โรงแรมฮาร์ดร็อกนะคะ ไปรอถือป้ายยืนถือป้ายรอแบบโชว์ชื่อ Nam-Oi เลยนะคะ คือรอรับเราแล้วก็มาส่งเราที่สนาม เอ้ยที่พูดผิดแล้ว มาส่งเราที่โรงแรมฮาร์ดล็อกค่ะ ซึ่งวันนี้เราเดินทางตั้งแต่ 10 โมง ออกจากโรงแรมก็คือ 9 โมงครึ่งนะคะ ตรงยาวแล้วก็เดินทางเดินทางเดินทางมาถึงที่พักที่ฮาร์ดร็อกเนี่ยก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ คิดดูว่าระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะยาวนานมาก พอมาถึงแล้วก็ จัดแจงเช็คอิน แล้วก็เมาส์มอยกับ manager ที่ reception นะคะ ที่เคาน์เตอร์ก็เมาส์มอยแบบเท้าความหลังกัน แล้วเขาบอกว่าอุ๊ยตกใจมากเลยพี่ทารากอนและก็น้องน้ำรินเนี่ยคือโตสูงมาก แต่ว่านิวกับคุณซีเจก็ยังไงก็ยังไม่มีความเปลี่ยนเนี่ยว่าเปลี่ยน เพราะว่าผมยังมีผมนิวสีขาวแล้ว ซึ่งคุณแอนนะคะก็จะมี คุณแอนก็คือเป็น manager นะคะของที่ Hard Rock ก็คือคุณแองจี้นะคะ ก็คือเขาจะมีศัพท์ชื่อแบบเฉพาะของเขา คนที่ทำงานเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะคือน่ารักมาก ซึ่งนิวรู้สึกภูมิใจมากที่มาและได้เจอ พนักงาน รุ่นเก่าๆที่ยังคงอยู่และมีเราจำเราได้เราเป็นลูกค้าประจำ เก่าแก่ของที่นี่เนาะก็คือมีการพูดจาพูดแบบเมาส์มอยกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาพักที่ห้องแล้วก็มารู้สึกแบบ เห็นความที่แบบว่าเขาจัด รอต้อนรับเรานะคะ คือแบบเซอร์ไพรส์มากมีทั้งผลไม้สด แล้วก็มีเค้กนู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวนิวให้ดู นี่เด็กๆทานกัน ไปแล้วบางส่วนนะคะ แล้วก็มีการ์ดเขียนแบบว่า น่ารักอะ่ะ เขียนแบบต้อนรับ เขียนต้อนรับนิวอะค่ะ คือน่ารักมาก ก็เขียนต้อนรับนิวนะคะ แล้วก็มีแบบผลไม้อ่ะอ๋อผลไม้ดูดิ ตอนแรกนึกว่าผลไม้พลาสติก อ่ะ คือแบบว่าคือเขาน่ารักมากอ่ะคือเขาประจำอ่ะ คือเหมือนรู้กันรู้ใจเราอะนะคะซึ่งพอเรามา จัดแจงเอาของเสื้อผ้าส่งซักนะคะเราไม่ได้ซักตั้งแต่อยู่ที่เกาะเต่าแล้วก็เกาะพะงันก็กะว่าเดี๋ยวจะมาพักที่ฮาร์ดร็อกแล้วก็ให้เขาซักที่เพราะเราไว้ใจ รูปแบบในการซักผ้าของที่นี่นะคะคือเขารู้ใจเราว่าเวลา เราเนี่ยต้องการแบบไหนสไตล์เราให้เขาสั่งส่งซักเนี่ยเขาจะพับเขาจะแบบ รู้อะรู้นี่รู้สไตล์นิวก็เลยว่าเอามาซักที่นี่ดีกว่าที่ฮาร์ดร็อกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปทานปิ้งย่างกันบาร์บีคิวพลาซ่าซึ่งเด็กๆโปรดปรานมากก็ไปนั่งทานกันคุณซีเจก็ทำหน้าที่แบบคอยปิ้งเหมือนเดิมค่ะหน้าที่คุณซีเจเหมือนเดิมก็ทานกันแล้วก็เดินเล่นกันซึ่งจะบอกว่ารอบนี้รู้สึกตกใจมากคุณซีเจอนุญาตให้สองแสบมดตะนอยนะคะสามารถยืนขอบตรงรถสองแถวอะ ที่จะไปห้างเนาะแต่คุณซีเจบอกไม่เป็นไรให้เด็กเขารู้เรียนรู้ไม่เป็นไรแล้วก็ดูอยู่ห่างมันอย่าไปห้ามเขาให้เขาลอง แต่คุณซีเจเขาก็แบบว่าคอยดูอยู่ซึ่งนิวก็แบบว่ารู้สึกหวั่นๆกลัวน้ำลินจะตกเนาะแต่ว่าคุณซีเจบอกไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้ขับเร็วบอกให้พี่แท็กซี่เขาขับช้าๆนะให้เด็กแบบมีประสบการณ์ในลองบ้างอย่า perfect อะไรบ้างคุณซีเจเขาก็พูดกับนิวเนาะนิวก็ปล่อยแบบคุณซีเจเขาก็เฝ้าอยู่คือเขาก็ดูอยู่เนาะว่าก็คิดว่าพี่ทารากอนกับน้องน้ำลินเขา ยังจับเราที่รถแน่นอยู่เพราะว่าเรานั่งไปแค่4คนไม่ได้รับคนอื่นไม่ได้รับผู้โดยสารคนอื่นแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็อนุญาตคุณซีเจเขาก็โอเคก็คือ ก็ใจมันหวั่นหัวอกคนเป็นแม่เนาะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในห้างแล้วก็ไปทานบาร์บีคิวพลาซ่ากันแล้วก็ พอขากลับก็เดินเล่นกันมาเรื่อยๆดูร้านค้าดูความแบบสีสันตามข้างทางแล้วก็แวะขอซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เดินมาที่โรงแรมกันแล้วก็มาแวะเล่น ดื่ม เล่นพูลเล่นก็เล่นสนุกนะคะสองสามเกมแล้วก็นั่งเมาส์มอยกับพนักงานเก่าแก่ที่ก็จำนิวได้เขาก็ฝากมาเรียกเอามานั่งมาจอยกันก่อนซึ่งเขาก็ ยังไงอะ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาก็ เชิญมาให้เรานั่งดื่มดื่มในที่นี้คือดื่มน้ำส้มน้ำแตงโมน้ำโค้กนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้เด็กๆเล่น เพป เล่นสนุกกันนะคะก็คือน่ารักอ่ะคือพนักงานที่นี่เขาน่ารักมากเลยตอนนี้นะคะก็2 ทุ่มแล้วคุณซีเจ ลงไปนวดอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ที่ของโรงแรมค่ะไปนวดนะคะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาซึ่งนิวก็เลยถือโอกาสมานั่งตั้งกล้องแล้วก็มานั่งเมาท์มอยเพื่อนๆได้ ติดตาม มาร่วมรับประสบการณ์มาเที่ยวกับนิวนะคะ ซึ่งจะบอกว่าพัทยาตอนนี้นะคะคลึกครื้นมากนักท่องเที่ยวคือเยอะมาก ถนนแบบว่ารถติดมาก วันนี้นิวมาก็คือวันอาทิตย์นะคะ รถติดมาก ซึ่งเขาบอกว่าพรุ่งนี้หรือเปล่า จันทร์อังคารพุธหรือเปล่าเป็นวันวิสาขะเป็นวันพระใหญ่ นิวจำไม่ได้วันวิสาขบูชาหรือวันอะไรสักอย่างเนี่ยคือเป็นวันพระใหญ่ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวคือนักท่องเที่ยวจาก ทั่วทุกทิศเขาก็มาพักผ่อนกันในโซนกรุงเทพก็มากันแบบครอบครัวนะคะ ตอนนี้จะบอกว่าที่ Hard Rock เนี่ยโรงแรมเต็มแล้วนะคะ ห้องเต็มแล้ว ซึ่งนิวก็จองเอาไว้6จองเอาไว้ 5 คืนกะว่า5จองไว้ 5 คืนแต่confirm เขาตอนแรกเนี่ยคือ 3 คืนก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าอยู่นานเนี่ยบรรยากาศถ้ามันเงียบเหงาเราก็อยากจะกลับที่กรุงเทพรอขึ้นเครื่องกลับสวีเดนนะคะ แต่ด้วยความที่พอเรามาแล้วเห็นความครึกครื้นแล้วก็ energy ความแบบว่าสนุก ได้บรรยากาศเหมือน 3 ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อถึง ตามที่เราจองไว้ก็คือ 5 คืน 6 วันนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตรงไปที่กรุงเทพ แล้วก็รอนะคะค้างคืนอยู่ที่กรุงเทพก็คือ 1 วันครึ่ง ถ้าตีซะก็คือ 1 วันครึ่ง แล้วก็รอขึ้นเครื่องกลับประเทศสวีเดนค่ะ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่พัทยาค่อนข้างที่จะยาวหน่อยเพราะว่าเราไปลุยตามเกาะตามโซนภาคใต้มาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเข้าโหมดแบบว่า city ค่ะ ก็มา enjoy ที่พัทยากันน้ำลิน น้องน้ำลินเขาจำไม่ค่อยได้ ก็พาเขามาแบบว่าฟื้นความจำนะคะ พี่ธารกรก็จำได้บ้างคร่าวๆนะคะ จะบอกเขาว่าทุกปีเนี่ยจะมาจัดงานวันเกิดพี่ธารกรที่ Hard Rock ซึ่งก็มีข้อมูลมีรูปให้เขาดูคือเขาก็แบบยังไงอะอมยิ้มนู่นนี่นั่นของเขานะคะ ซึ่งคลิปนี้คงจะจบเอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาไว้รอเจอกันอีกคลิปนึงก็คือเจอกันที่สวีเดนเลยนะคะ คือทริปสุดท้ายในการปิด job ค่ะ ในการเที่ยว2 อาทิตย์ครึ่งของครอบครัวมดตะนอยที่เมืองไทยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามา ยังไงอะมาเมาส์มอยกันว่าหลังจากนั้นความรู้สึกในการมาเที่ยวเมืองไทยหลังจากที่ไม่ได้มา 3 ปีเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็โควิดที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะซึ่งตอนนี้ก็จะบอกว่าโดยรวมแล้วก็ดีค่ะ ยิ่งพัทยานะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเกาะเต่าแล้วก็เกาะพะงันนะคะ คือพัทยาเนี่ยคือ บูมมากตอนนี้นะคะคือครึกครื้นมากตามถนนก็คือ walking street ก็คือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยเหมือนอย่างเกาะสมุยอะที่นิวขับรถผ่านที่จะมาสนามบินนะคะ คือเมืองคือแบบเมืองเปิดเมืองแบบว่ามี นักท่องเที่ยวเยอะคนขับรถที่ รอรับเราไปส่งที่สนามบินที่สมุยนะคะ คือเขาก็บอกว่าเมืองคือตัวเนี้ยเกาะสมุยเนี่ยคือเปิด 24 ชั่วโมง คือมีนักท่องเที่ยวแบบ enjoy ตลอด ซึ่งก็เป็นอะไรที่รู้สึกยินดีกับพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ ยังไงอะไม่ได้ทำงานระยะยาว ตอนนี้คือกลับมาฟื้นฟูกลับมามีกำลังใจในการทำงานมีรายได้อีกแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากยังไงรู้สึกดีใจแทนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะโควิดจะต้องผ่านไปเราจะต้องอยู่กับมันแบบดำเนินชีวิตอยู่กับมันให้แบบไม่ให้ถ่วงเราเนาะยังไงก็ขอให้เมืองไทย ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ซึ่งมาเห็นพัทยาวันนี้คือรู้สึกว่า เมืองไทยเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วเริ่มมาลุยต่อรับท่องเที่ยว รับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวยุโรปเข้ามาเนาะยังไงก็ ขอให้เมืองไทยฟื้นตัวเร็วๆนะคะ กลับมาสู้ใหม่กลับมา สร้างสีสันสร้าง ยังไงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้เต็มตัวเนาะโอเคนิวพูดเยอะแล้วพูดมากแล้วยังไงก็คลิปนี้นะคะนิวก็คงจะต้องขอลาเอาไว้แค่นี้ค่ะ พูดไปพูดมางงแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะนิวก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Week Story นะคะ ครอบครัวมดตะนอยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ